สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูผิงอีกเช่นเคยนะคะ ครูสอน Photoshop ออนไลน์อยู่ที่เว็บไซต์ Salineechot.com ค่ะ วันนี้ผิงจะมาแบ่งปันเทคนิคนะคะ การตัดต่อประกอบภาพตามตัวอย่างที่คุณเห็นนี้เลยนะคะ และเทคนิคจะง่ายดายขนาดไหน อีกสักครู่มารับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ซึ่งภาพนี้นะคะ ผิงสร้างโมเดลขึ้นมาเองนะ จาก 3D นะคะ ใช้โปรแกรม Blender เนาะ ก็เจ้าตัวนี้เดี๋ยวจะเอาไว้นะคะ ไฟล์พวกนี้นะคะ เดี๋ยวจะเอาไว้ให้นักเรียนทุกคนได้ดาวน์โหลดกันนะคะ ก็สำหรับนักเรียนที่อยู่ในคอร์ส Top Class เนาะ คอร์สสอนพื้นฐานจนถึงระดับ Advanced ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดในกลุ่มได้เลยนะคะ แต่ถ้านักเรียนที่อยู่ ติดตามที่ช่อง YouTube ถ้าไม่ใช่พรีเมียมนะคะ ก็ไม่สามารถดาวน์โหลดได้ แต่ถ้าใครสมัคร YouTube Premium Super VIP นะคะ ก็ไปตรงโหมดสมาชิกแล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์ และมาฝึกทำไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ ทีนี้ไฟล์ภาพเนี่ยที่ผิงให้เดี๋ยวผิงจะเอาให้มันน้อยกว่านี้นะ เพราะว่าถ้าใหญ่ก็หนักเครื่องเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทำภาพให้ดูก็ไม่เป็นไรหรอกนะคะ ใหญ่ได้อยู่ก็เดี๋ยวดึงมา คุณทำแล้วไม่สามารถไปขายได้นะคะ เพราะว่าภาพนี้ผิงเองไปขายเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็นโมเดลที่ผิงสร้างขึ้นมาเองด้วย นะคะ เพราะฉะนั้น มาดูและมาเอาเทคนิคเอาไปปรับใช้กับงานของตัวเองได้ แต่ไม่สามารถที่จะเอาภาพนี้ไปขายได้นะคะ เพราะว่าผิงเองลงขายไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เมื่อเราได้ภาพมาแล้วนะคะ เราดึงโมเดลมาเลย เอาขนาดตามที่ภาพให้มา ตอนนี้มัน 5,000 กว่า แต่ตอนที่ผิงอัปโหลดให้มันอาจจะประมาณสัก 1,000 2,000 เนี่ยค่ะ ก็ทำตามนั้นได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอา background เข้ามาใส่ก่อน บอกเลยว่าไม่ยากนะคะ เป็นเทคนิคที่เพิ่มมูลค่าภาพของเราได้ง่ายๆ โดยใช้เทคนิคที่ค่อนข้างไม่ยากเลยนะคะ ก็ดึงเข้ามา ก็ เรามี background เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นกลุ่มพวกดาวอะไรพวกนี้ใช่ไหม แล้วเราก็ดึงไปไว้ด้านหลัง layer เนี้ยค่ะ ดึงไปไว้ด้านหลังเลยนะคะ ติ๊กถูกค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็กาทิ้ง อันไหนไม่ใช่เราก็กาทิ้งเท่านั้นเอง จากนั้นนะคะ เราก็จะเอาดาวตัวเนี้ยค่ะ มาซ้อนทับอีกทีนึง เนี่ยค่ะ มาซ้อนทับอีกทีนึง โดยนะคะ เดี๋ยวปรับ Blend Mode เนาะ Blend Mode ตัวดาว Layer 3 เนี่ยค่ะ ให้เป็นสกรีนนะคะ แล้วด้านหลังตัวนี้นะคะ ไปที่ Filter ไปที่ Convert for Smart Filter กดโอเคนะคะ จากนั้นไปที่ Filter แล้วก็ไปที่ Blur แล้วก็ไปที่ Gaussian Blur แล้วคุณก็ปรับเจ้าตัว Gaussian Blur ให้มันฟุ้งๆได้เลย ตามที่เราต้องการ ก็ไม่ต้องเบลอเยอะมากนะคะ เอาเบลอพอดีพอดีประมาณนี้ 8.2 กดโอเคนะคะ จากนั้นด้านหลังเนาะเจ้าตัวนี้ก็โอเคอยู่ละ อาจจะปรับ opacity ลงไปหน่อยก็ได้นะคะ แล้วก็ layer 3 นี้นะคะ ดาว แล้วก็ mask แล้วก็คลิกที่ Gradient Tool เครื่องมือ Gradient Tool ที่เป็นสีขาวสีดำ เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเรามาดึงบางๆสักหน่อยนะคะ อาจจะ opacity ลงมาหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ดึงใหม่ มันจะได้ดูแบบบางๆ นั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะใส่สีให้กับโมเดลของเรานะคะ layer 1 ไปที่ FX แล้วก็ไปที่ Inner Glow จากนั้นเนี่ยผิงเองนะคะจะปรับ เดี๋ยวขอลองปรับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะบอกว่าปรับอะไรบ้าง ประมาณนี้ ก็ blend mode ให้เป็น color dodge นะคะ จากนั้น opacity เป็น 41 แล้วส่วนสีเนี่ยใช้เป็นสีนี้ค่ะ CA E8 F6 กดโอเคนะคะ แล้วก็ไซส์46 ปรับตามนี้คุณก็จะได้สีตามนี้เลย จากนั้นกดโอเค แล้วเราก็จะต้องแยกนะคะ ในส่วนของ inner glow คลิกขวา แล้วก็กด create layer ออกมานะคะ เพื่อแยก เพราะเราจะไม่ต้องการให้แสงมันลงไปข้างล่างไงนะคะ จากนั้นก็ mask mask เสร็จปุ๊บเอา gradient tool ที่เป็นสีเดิมนะคะ แต่ทีนี้ผิงเองอาจจะต้องไปปรับ opacity ขึ้นไป 100% นะคะ แล้วทีนี้ผิงก็จะดึงเนี่ยค่ะ ดึงไล่เห็นไหม สีด้านล่างมันก็จะถูกลบออกไปนั่นเอง จากนั้นเดี๋ยวเราจะต้องปรับสีทั้งภาพอีกทีนึง แต่ก่อนที่จะปรับเดี๋ยวเราใส่ curve เข้าไปสักหน่อยนะคะ ไปที่วงกลม แล้วก็ไปที่ curve กด create clipping mask ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ กด create clipping mask เข้าไปให้มันลิงก์กับ layer 1เนาะ จากนั้นก็อาจจะต้องปรับดึงลงมา แสงมันจะได้ถูก drop ลงมานิดนึงในส่วนของด้านล่างนะคะ จากนั้นก็กาออกถ้าใช้ได้แล้ว แล้วเราก็จะปรับสีเข้าไปอีกหน่อย โดยไปที่วงกลมเหมือนเดิม แล้วไปที่ gradient Gradient เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปที่ สีคุณไล่สีได้เลยนะ ข้างหนึ่งเป็นแดงนะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปข้างหนึ่งเป็นแดง สีโค้ดสีนี้นะคะ FF0 F47 กดโอเค อีกข้างหนึ่งเป็นดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ 001 371 กดโอเคนะคะ ก็ไล่เฉดสีเองนะคะ ถ้าไล่ไม่เป็นก็ไปหาคลิปวิธีการไล่เฉดสีใน Gradient ตัวนี้ค่ะนะคะ เมื่อได้ลักษณะสีตามนี้แล้วกดโอเค จากนั้นนะคะ เรากดโอเคอีกทีนึง แล้วก็ปรับ opacity ลงมาหน่อย แล้วก็เดี๋ยวเราลองไล่ blend mode ดูว่าเราอยากให้มัน อมแดงนะคะ แล้วก็ออกเฉดสีมาประมาณไหน เพราะว่าตรงเนี้ย มันสามารถที่จะไล่ดูได้ส่วนใหญ่ผิงจะชอบเลือกแบบ overlay soft light อะไรพวกเนี้ย นะคะอ่ะเดี๋ยวผิงลองเลือก soft light แล้วก็ปรับสีให้มันลงมาหน่อย มันจะอมๆ เห็นไหมคะ อมแดง อมสีที่เราเลือกไปเอาง่ายๆ แต่อันเนี้ยข้างบนมันเป็นแดง ข้างล่างมันเป็นน้ำเงินไง เราสามารถพลิกด้านได้ ดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ ตรงมุมเนี่ยค่ะ เราก็นี่เลย นะ ปรับมุมเลยเป็น0 0ก็ได้หรือจะปรับมุม0จุดอย่างเงี้ยตามผิงได้เลยเนี่ยคือคุณหมุนดูได้เลยอ่ะ ของผิงก็จะเอาแดงไว้ขวาเห็นไหมคะประมาณนี้ 3.5 กดโอเค แล้วก็ปรับ opacity ขึ้นมาเห็นไหมคุณจะเห็นมากขึ้น เห็นความแตกต่างมากขึ้นอย่างเงี้ย ก็ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวใส่ brightness contrast ทั้งภาพอีกนิดนึง brightness contrast นะคะ ปรับ นี่มันก็จะได้อม เพราะว่ามันอยู่ในกาแล็กซี่เนาะอมมืดๆหน่อยๆนะคะ อยู่นอกโลกอะไรประมาณนั้น นี่นะอาจจะปรับ brightness ไม่ใช่ อาจจะปรับ blend mode ให้เป็น multiply ออกมืดๆ ปรับ opacity ลงมาหน่อยนะคะเห็นไหม มันก็จะดูแบบดูดีอะถ้าอยากให้ตรงนี้สว่าง คุณคลิกด้านหลัง brightness contrast แล้วก็เอาบัตรที่เป็นสีดำ บัตรที่เป็นสีดำ แต่ก่อนที่จะไปนั่นคุณไปเลือก soft round ก่อน บัตรที่มันเป็น หัวแปรงฟุ้งๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ปรับ opacity ลงมาหน่อย flow ลงมาอีกนะคะ แล้วก็เลือกสีดำนะ แล้วคุณก็บัดเข้าไปแถวนี้ เนี่ยค่ะ มันก็จะสว่างตรงนี้ นะคะ ที่เราจิ้ม ถ้าเราบัดเกินเราก็เปลี่ยนเป็นสีดำนะคะ บัดเข้าไปคืน เท่านี้เอง จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราเอาหินเข้ามาใส่ที่เตรียมเอาไว้เนาะ ดึงมาเลย ก็ดึงมาใส่ธรรมดาแล้วก็ย่อมันให้เล็กๆนะคะ ก็คือใส่ทั้งก้อนได้เลยอะแล้วก็ดึงไปไว้ layer หลังโมเดลของเราเห็นไหมจากนั้นกด Ctrl J นะคะ คือการ Copy Layer หรือถ้าใครใช้ Mac ให้กด Command J นะคะ มันก็ copy เรียบร้อยละเท่านี้เอง จากนั้นคลิกขวาแล้วก็ Flip Horizontal ซะหน่อยให้มันกลับด้านนะคะ ประมาณนี้ขยายแล้วก็ลงมา เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเหมือนซ้ายขวากันเกินไป จากนั้นติ๊กถูกค่ะ เท่านี้เองนะคะ จากนั้นเราก็ไปที่วงกลม และเลือกที่ brightness contrast กด create clipping mask เพื่อที่เราจะใส่สีเข้าไปที่ layer สี copy ก็คือหินด้านขวานั่นเองแล้วเราก็ปรับได้เลยนะคะ ให้มันดำๆลงมาหน่อยนะ -50 กับ 38 ส่วนอีกด้านหนึ่ง layer 4ทำเหมือนกันเลย ไปที่วงกลม แล้วก็ไปที่ brightness contrast กด create clipping mask นะคะ แล้วก็จิ้มเข้าไปนะคะ สัก-24 กับ 39เหรอ ประมาณสัก 3 ก็โอเคละพออีกด้านมันออกน้ำเงินมันเลยจะมืดกว่านั่นเองนะคะ ก็ประมาณนี้แหละ โอเค จากนั้นเมื่อได้แล้วกาทิ้งนะคะ แล้วเราก็อาจจะใส่ดาวตกซะหน่อยไหม วิธีการใส่ดาวตกก็ไม่ยาก New Layer มาก่อน จากนั้นนะคะ ผิงเตรียม brush เอาไว้ให้ทุกคนอยู่แล้วนะคะ Star brush นั่นเองนะคะทีนี้วิธีการโหลด brush เข้ามาใส่ไม่ยากเลยนะคะ ก็คุณดาวน์โหลดไฟล์กันมาแล้วเนาะเมื่อดาวน์โหลดไฟล์มาแล้วแน่นอนว่าเราก็ต้องไปใส่ brush มันอยู่ตรงนี้ค่ะ ไปที่เครื่องมือ brush tool นะคะ แล้วก็ไปที่เครื่องหมายดิ่งลงเนี้ยค่ะนะคะ ลูกศรดิ่งลง แล้วไปที่ฟันเฟือง แล้วไปที่ import brush แล้วเราก็เลือก star brush ตรงนี้ได้เลย คลิกเข้าไป เท่านี้เองนะคะ มันก็จะอยู่ด้านล่างสุด มันก็จะมี brush ในส่วนของนี่เห็นไหมดาวตกเต็มเลยนะคะ เราก็เอามาสักอันนึงนะคะ ตัวเดียว แล้วเราก็เปลี่ยนสีเป็นสีขาวนะคะ แล้วเราก็บัตรเข้าไปค่ะ เท่านี้เอง อย่าลืมปรับ opacity 64 flow ไป68 นะคะ อาจจะขยายบัตรกดรอลิงนะคะ บอใบไม้คือย่อเนี่ยเราก็จิ้มไปตามที่เราต้องการค่ะ อยู่ที่เราแล้วเราจะประมาณไหนนะคะ เพียงก็เพียงแค่ย่อนะคะ ย่อมันลงมาเท่านั้นเอง แล้วเราก็อาจจะปรับมุมก็ได้ องศาเฉียงหน่อยประมาณนี้ ติ๊กถูกนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยอยากจะใส่หรือไม่ใส่ก็แล้วแต่นะ ดาวตกนะคะ เลือกองศาการใส่ได้เลยเนาะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองหากว่าท่านใดมาดูแล้วนะคะ ติดขัดส่วนไหนสอบถามได้เลยใต้คลิปนี้เนาะ รอ support ตอบคำถามทุกๆท่านเลยทีเดียว และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ทำทุกเรื่องให้สนุกและคุณจะไม่หยุดพัฒนา เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า และพบกับครูผิง Salineechot ค่ะ